สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาล้างเห็ดผึ้งนะคะ เก็บเห็ดมาล้างประมาณ 3 น้ำ แล้วเราก็จะมาแกงเห็ดกันค่ะ เห็ดที่เราได้มาวันนี้มีแต่ดอกสวยๆ นะคะ พอล้างเห็ดเสร็จแล้วเราก็มาตำพริกนะคะ ใส่มะเขือพวงหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่ามะเขือแข้งนะคะ เพื่อให้มันอร่อยแล้วก็นัวยิ่งขึ้นค่ะ ใส่พริกใส่เห็ดนะคะ ลงไปในหม้อใส่น้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็รอให้หม้อเดือดค่ะ ใส่ปลาร้านะคะ ใส่ผงนัวแล้วก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลยค่ะ พอเห็ดเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่ใบแมงลักหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าผักอีตู่ค่ะ ใส่ผักอีตู่เพิ่มความหอมนะคะ กลิ่นหอมมากๆ เลยค่ะ